โอ้ยยังไงก็ไม่รู้มีคนกี่ครั้งก็ไม่รู้มันอยากปัดให้มาจากไหนอะเมาแล้วก็เล่นกินเพื่อนๆบ้างนะกินเป็นช่วยหยุดให้ได้ไหมไม่งั้นกูร่อนกลับแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรก็คิดอยู่ไม่รู้แล้วเอาเราเพียวลาดหูอีกบอกคนได้ดีไหมก็วันเธอร้องแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ยฮะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะมันเป็นหลักของจิตใจเวลาที่ลุกแล้วผมก็ใจอ่ะเราจะเมลอนแล้วผมอยากกดเป็นพุ่งกดไหลอ่ะจนจากกันหูมนุษย์จักชิจ้าแต่ทีได้ไหมอ่ะโอ้ยเป็นยังไงให้เจอผมมันผมนักกันคันนี้นะเป็นร้อยเอวมันเรียกกับเอายังกับเมลอนว่าจะสลัก
โอ้ยได้ช็อตเด็ดแล้ว ผมได้ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้ยได้ช็อตเด็ด YouTube กับพี่น้องกำลังถ่าย สวัสดีครับผม ครับท่านแปรครับผม ครับผม
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ครับมันคัน
เมลอน
นิ่งๆไว้
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ยฮะ
ของแท้ของจริงต้องสาวน้อยลำเพลินโชว์กับศิลปินหนุ่มฟิล์มณัฐพล มอบความสุขให้กับแฟนๆ
มาแล้วมาแล้ว ของแท้เจ้าวะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้เจ้าวะของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้เจ้าวะของแท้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 เจ้าวะแกนี่นะของแท้เจ้าวะแต่คนเทละแกเทสูงอันแถวบ้านฉันมองสะดุดละแกคนเทละแกเทสูงแถวบ้านฉันมองไม่หยุดละแกเทจริงอ่ะบอกเลยจริงตังนังจริงอ่ะบอกเลยเจ้าโป่งจริงของแท้บอกเลยแกของจริงป้าของแท้เจ้าวะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้เจ้าวะของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้เจ้าวะของแท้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 เจ้าวะแกนี่นะของแท้เจ้าวะของกูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสุดตีนด้วยแน่กูถีบแท้กูถีบแน่มึงโดนไตถีบหน้าด้วยแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงด้วย ของจริงไหมเรามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงไม่มาลวกคนจะโกงโดนจะแทกกูถีบหน้ามึงกูดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วถีบแล้วกระแทกฟันหน้าก็โยกมากระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดมากระแทกฟันช้อนแล้วก็ช้อนแล้วก็แจกกระโถกระถากระโถกระแทกยิ้มของแท้เจ้าวะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะก็ของแท้เจ้าวะของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้เจ้าวะของแท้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 เจ้าวะแกนี่นะ ของแท้เจ้าวะ เอาขอเสียงของแท้หน่อยเวทีนะเลย สุดยอด มา แกนั่นของแท้แกบอกว่าแกของแกฉันก็เลยต้องไปบอกแม่ขอตัง200ให้มาแกฉันยืนตรงกระทำสูงโคตรแน่ก็เดินมาทำอะไรก็ไม่รู้แกบอกฉันแน่ ฉันได้รู้ถ้าอัดสิงโตสามัวฉันเมาอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าจะของแต่เรื่องของเรื่องเมียจะไม่กลัวแน่แน่สาวมาเป็นซิปจะเอาหมดแน่น่าจะไม่ได้เอาฉันจะไม่ได้แกของแท้ของแท้ได้ไม่ได้ของแท้ได้ไม่ได้ของแท้
หมดแล้วหมดแล้ว
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่แหละของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่แหละนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่แหละของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่แหละของแท้ ของแท้ของแท้แกนี่แหละนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ
ความสุขความบันเทิงบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์หลากหลายรูปแบบมอบให้กับพี่น้องสามศิลปินนิวเจนลำเพลินโชว์สามผลงานก่อนลำมวนมูนกับก้องก้องสมุทรสกายธนาธรเก่งคณัสนันขอเสียงคนอีสานเนี่ยพี่น้อง
หมดแล้ว อ๋อ
หลัง ยาสูดเดอมองเศร้าเหงาร้างบ่เว้นวาง สาวพนางหลีกเลี่ยงไปเคียง สู่วิวา ลาลังนังตาน้องแก้มแนมดูเดือดเลยเป็นสีลาง
มาช้ามาสายอีกแล้วผม
กล้องสมุดมา สะอื่นได้ยืนจ้องส่องแน
เลยบ่ได้ฉากบัวบาตอนหัวค่ำนะ
ม
มาจากแถวลักซี
ลาดูภูเขายิ้มแย้มสิเขาสู่ ดอกเลือนหอ
มันบอก
ง ขากละน้องแฟนผม ได้จมน้ำ ทั้งเง
ผู้บ่าวลำเพื่อนมาละเด้อพี่น้องจู
เอาเจ้าเจ้าพี่น้องเจ้าเจ้า โอ้ยเด้นางชายนุ่มหน้าตาน้องไอ้ลังหัวกับพันจากลาวว่าสาวเจ้าสาวครับจากพี่สาวตรงนี้ห่วงดวงแดกว่าแย่แสใจมันกำลังคำคงใดใจคนแค่ได้ไปได้แม่ลูกนางว้าก็มีแต่เจ้าใจเจ้าสุวรรณหอดเมื่อนั้นโค้งจะมองจนตกไปหาทางน้องยืนมองน้ำตาไหลหยดยืนมองหัวโล้นน้ำตาเกอมองมือก็เรายืนเกอมองมือสิใจล่ำเมื่อละเมื่อละคำละพันนอนเป็นเกอละเมื่อน้ำเศร้ากำแสละกำปวดตามมาเจ้าบ่หายปานจงได้ลงละวางกำใจชีวิตไผมองมองมาสองแนมใจบางนังใจล่าสิมาเอายาคาใจไอเน่บ่มีทางสิแก่คนแค่ยังคงรักเราดงหัวดวงดวงได้ได้ได้ยืนได้มองไปสองดูเขาชื่อยืนมองน้ำชีไหล
ผ่านเชื่อกับตะวันเธอผ่านที่ไป ยาโสธรก็เคยใช้ไรเหตุไฉนเปลี่ยนไปวกวนคนจนอย่างพี่พอพันคนหนูน้องการจะบอกประสนนี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่ได้ดน
หมดแล้วหมดแล้ว
รวยขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ สาธาช่วยเกิดมาเป็นคนสักขอหนึ่งครั้งในแต่อ่างเอ๋ยจะสนใจอ่อนแอจะแพ้ดอกอ่อนเป็นคู่แพ้จากความรักเคยว่าทวารมานี่น้องเอ๋ยน้องทวารนี้แล้วแม้บนแพ้ละคือแพ้กับกึ่งคือกันกันบนน้ำล้นกันกายเจ็บปวดให้หัวใจพี่นางนาเจ็บปวดให้หัวใจพี่นางนาวันที่ว่าเธอส่องพี่นางบางก็พี่นางบาง ขอบคุณครับ ขอเสียงคนโสดหน่อยเลย
สกายธนาธรสวัสดีพี่น้องครับ ฟังลำเพลินแล้วมาฟังลำแพนกันต่อครับพี่น้อง เสียงวอนฝากลงมา แฟนแฟนจ้าผมขอบคุณ มาลัยพวงเนื้อหอมกลุ่นที่ท่าน กาลุนยืนส่งให้ผม กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดมของฝากจากทุกชมรม ที่มอบให้ผมไม่ขอลืมทบทวน ผมภูมิใจเหลือขนาดยิ้มทั้งน้ำตาเพราะความภูมิใจ รางวัลที่ผมนั้นได้ คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแนบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นบุญมาตุน ยังรักคิดถึงทุกคนผมธนาธรขอขอบคุณ แฟนแฟน
ได้ช็อตเด็ดแล้ว
คนไว้ที่คือไม่บ่ปล่อยคนไว้ที่คือไม่บ่ปล่อยสิบ่เป็นผู้ลองกระทั่งของไปเชียร์
YouTube เสื้อแดงนะครับ นั่งเก้าอี้ล้มฮ่าฮ่า
รางวัลพี่สาวสองใจเก่าเป๋าเสียลอยไปหาส่งมาไปเชียร์
ประคองไม่ทันครับประคองไม่ทัน
อย่าทบตรงมรสุมมันมาเชียงมันพันบ่ไอที่บ้าโอ้สุยังรุดละน้ำใสเดินลงไปขอละมาไล่ที่ดังต้องตีช่วย ด้วยบุญนำพาโลกเจ้านายองค์บอนดอนจากบ้านเหมือนนกไล่ก่อนได้สัญจรสู่วงการจากอำนาจบ้านเกิดนี้ตะเลิดแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารได้อยู่วงการสูงก็ตั้งใจไปหลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกำบัง ขออยากเก่งอยากดังเนื้อที่เคยฟังคิดครั้งก่อนมาโชคยังดีที่แฟนมีเมตตาผมดังก้องฟ้าผมขอสัญญาจะไม่ลืมขอบคุณ วันเล็กให้อย่ามีใจใส่สองวันเล็กให้อย่ามีใจใส่ทองเสียงจะได้พี่น้องมาดังกองทุกหูยังกินหูบ่ไหลไหลแล้วคนถือแต่คนของผมของผมซอยสวยมันเหนือใจจะเคยไปทุกวันผมยังน้องอีปอบ่ลืมใจพ่อแม่เจ็บบ่สิ้นดินบ่แม่นมาผ่านตาแต่มีชีวิตสิบ่ลืมพระคุณทาน สิบ่ลืมพระคุณทานเนื้อ พระคุณทานเนื้อ